ยึดกูทุกอย่างกูจะหลักฐานที่ไหน
อืม
การทำการขายของการจะทำธุรกรรมทางการเงินอยู่ในมือถือหมดคุณยึดมือถือไปหมดแล้วกูจะเอาตรงไหนไปยืนยัน
อืม
ตอนนี้หนูแค่รู้สึกเสียใจค่ะที่ทางบ้านหนูอะเขาซัดหนูเต็มที่เลยค่ะหนูเพิ่งหนูเพิ่งได้ทราบข่าวว่าหนูหลอกถูกหลอกใช้เป็นเครื่องมือ
แต่ยังยืนยันว่าไม่ได้
พิยดาเจ้าแม่หลอกขายโทรศัพท์มือถือปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา พร้อมกับซัดทอดไปยังแฟนหนุ่ม เป็นตัวบงการที่แท้จริง อะไรที่ทำให้เธอพูดแบบนี้ ติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
ไม่รู้เลย ว่าน้องก้องมันคือใคร
อืม
มันเป็นเรื่องราวยังไงน้องยังไม่รู้ถามน้องยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีข่าวว่าเด็กคนนี้เสียชีวิตเพราะอะไร
อืม
มารู้ตอนที่โดนออกหมายจับนี่แหละอ้าว
เออ
อืม
กูทำอะไรผิดวะ
อืม
ไม่เคยได้เรียกไปถามว่าเนี่ย เราทำอีกไหมเราเราสมัครเนี่ยไม่เคยค่ะ เชื่อมโยงอย่างเดียวคำว่าเชื่อมโยงของคุณคืออะไร
อืม
อืม
ส่วนมากน้องจะอยู่บ้านนู้น
ยืนยันได้ ยืนยันได้ไหมครับ?
แล้วก็เราไม่ได้ยืนยันไงเราไม่ได้ยืนยัน
อืม
น้องอยู่บ้านนู้นบ้านที่เขาซัดทอดน้องคนเดียว
แต่ผมถาม
อ๋อที่
คุณเข้าใจไหม
บ้านที่แม่เขาบอกว่า แม่เขาเป็นคนผ่อน
ถูก
อา
ทั้งหมด
ถูก
ถูกต้อง แล้ว
น้องอยู่ที่นู่น
ในเมื่อคุณไปที่บ้านนู้นแล้ว
เออ
อืม
เอ่อ คุณไม่เห็นยึดอะไรทางบ้านนู้นเลย ไปตรวจสอบบ้างเลย
เออเออทั้งทั้งที่เราเติมเชื่อมโยงบ้านนู้น
คุณ ผมอยากให้ให้ ให้ เอ่อเอ่อ
เออ
มีเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานไหนก็ได้
อืม
คุณลองตรวจสอบ
อืม
หนึ่ง มือถือเขาบ้าง
อืม
เอ่อ ถูกไหมครับมือถือบ้าง
ครับ
ตรวจสอบอย่างที่ตรวจสอบพันอะ
เอ่อบัญบัญชีบ้าง อะไรบ้าง
อืม
ว่าเขามีกี่บัญชี มันเช็กได้นี่ถูกไหม
ครับอืม
มันสามารถเช็กจากธนาคารได้ว่า
อืม
บัญชีทางบ้านเขามีกี่บัญชี นู่นนี่นั่น
อืมแล้วบอกอีกอย่างนะ
อืม
อะฮะ
ข่าวออกยี่สิบบัญชีเนี่ยไม่ใช่บัญชีชื่อพันสักบัญชีหนึ่ง
ใช่
อืม
ไม่ใช่เลยแล้วไปดูธุรกรรมการทางการเงิน การเชื่อมโยงการที่ใช้เงินในบัญชีนั้นนะใครเป็นคนใช้ไม่ใช่พันแน่นอน
อืม ตำรวจเปิดหลักฐานเลย
เอามาเอามาเอามา
ใช่ ครับ
ถ้าถ้าถ้าพันผิดพันเลวก็เอามาให้ดูพ่อแม่จะได้ไม่ต้องเข้าข้างลูกก็ติดคุกไป
อืม แต่ว่านี่มั่นใจมากว่า
ไปเอามาไปเอา
เออไม่มั่นใจเออ
อืม
มา
เออ มันสามารถเช็กได้หมดนี่
ใครสามารถทำให้น้องถูกประกันตัวได้วันนี้มั้งล่ะ
ว่า
อืม
ทำได้ไหม
อา
ถ้าทำได้เดี๋ยวจะได้รู้ความจริงให้น้องไปนั่งชนกับอีแม่คนนั้นเลย
จะรู้เออ อา
ใคร
อืม
คือทุกอย่างเนี่ย
สามารถทำให้น้องประกันตัวได้วันนี้มั่ง
มันมีงาน เงินเนี่ย มันเป็นการ การจ่ายซื้อรถคันนี้ยังไง อะไรยังไง คือมันมีหลักฐานอยู่แล้ว
มันมีหลักฐานหมดแต่ไม่เคยขอพันดู
คือถูกไหมครับแต่ถามว่า
อืม
ก็คุณทำอย่างเงี้ย แล้วเราจะไปเอาหลักฐานอะไรอะ
เออเนี่ยยึดกูทุกอย่างกูจะหลักฐานที่ไหน
อืม
การทำการขายของการจะทำธุรกรรมทางการเงินมันอยู่ในมือถือหมดคุณยึดมือถือไปหมดแล้วกูจะเอาตรงไหนไปยืนยัน
อืม อืม
เนี่ยก็ต้องติดต่อทนายติดต่อทนายไม่ได้เลย เนี่ยแล้วเงิน
อ๋อ
ปก
ที่ยึดไว้
ปกติผมก็แบบ
กันขนาดตะกี้เปิดโฟนให้คุยให้คุยกับธนาคารธนาคารยืนยันว่าเราเบิกจริงยังไม่ให้เลยต้องเอากูเอาให้กูหลักฐานอีกแล้วกูต้องลงดอยไปหลักฐานรถกูก็ถูกยึด ไอ้คนที่คุณคุยเนี่ย คุณกล้ามาชี้ยืนยันไหมชี้ต่อหน้าเลยไหมเอาน้องพันธุ์มายืนเนี่ยชี้ดิว่า
อ่า
คุณรู้จักคนคนนี้ไหมคือใครแต่แต่ณทุกวันนี้ชี้ได้แล้วเพราะรู้ว่าน้องคือใคร
อืม
อืม ๆ
คุณเข้าใจที่เราพูดใช่ไหม
เข้าใจครับ เข้าใจ คือมันไม่มีหลักอา
ถามว่าในกรณีน้องก้องเหมือนกัน ถ้าตอนยังไม่เป็นข่าวนะไอเด็กสองคนที่ถูกจับ ให้ท่านมายืนแล้วชี้ว่ารู้จักคนนี้ไหม
อืม
เขาจะรู้จักไหม
แปลว่าแม่อาจจะบอกว่า สอง คนที่ถูกจับไป
ก็ไม่รู้จัก
อาจอาจจะไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเขาเป็นใครยังไม่รู้เลย
แล้วแล้วถามว่า ถามว่าคนที่ที่เนี่ยที่เอาเอาเขาเอาเอาคนเนี่ยมาลุมว่าเอ้ยเนี่ยพิยดาเป็นคนทำเนี่ย
อา
คือใค
สองสาม
ๆ
รกู
ร้อยคนเนี่ย อ่ะมันเรียงตัวละสามร้อยคนเนี่ยคุณต้องเรียกมันด้วยดิถูกไหมถ้าเกิดในความจริงอ่ะคุณเรียกมันเลยคุณเรียกมันเลยแล้วคุณบอกว่าคุณโอนให้พิยดาวันที่เท่าไหร่อะไรยังไง
กูงงมาก เรียกมากางเอกสารให้เราดู มากางเอกสาร
อืม
แล้วเอา statement มาดูหรืออะไรดูมันเช็คได้หมดนี่ถูกไหม
ให้ดู กางมาดูเลยว่าคุณคุยยังไงโอนเข้าบัญชีไหนชื่ออะไรคุณเอามากางให้เราดู
เออ ใช่ ใช่ เออแล้วแล้วอย่างน้อยเนี่ย
อืม ๆ
แต่ไม่มี
การแล้วอย่างน้อยการการการซื้อการอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ต้องมีการแชทถูกไหมครับ
ครับ พ
เออคุณเอาหลักฐานมาดูดีว่าคุณแชทกับพิยดาแล้วมีโอนเงินเข้าพิยดาตรงที่ว่าคุณสมมติว่าคุณซื้อ
ไอ้แชทพิยดาเนี่ยมันมันมันก็มันก็สามารถเอาก๊อปรูปพันมาได้
เออ อืม
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเงินที่ถูกโอนไปโอนไปบัญชีใครกันแน่
ครับครับ
ค่ะช้าๆอย่าช้าๆแป๊บนึงค่ะ
ไม่ต้องเข้าไปไม่ต้องเข้าไป
ค่ะ ไม่ต้องค่ะ
พอแล้วพอแล้วโอเค
ค่ะค่ะที่พี่ฝากถึงหน่อยค่ะน้องพิยดาคะมีอะไรจะฝากไหมคะพูดไหมคะ
แป๊บนึงแป๊บนึง ระวังตกนะบันไดนะ
ตอนนี้หนูแค่รู้สึกเสียใจค่ะ ที่ทำบ้านหนูอะ เขาซัดหนูเต็มที่เลย ค่ะหนู
แต่ยืนยันว่าไม่ได้
หนูเพิ่งได้ทราบข่าวว่าหนูหลอกถูกหลอกใช้เป็นเครื่องมือ
อืม
แต่ว่าไม่เป็นไร
เรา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 ยืนยันว่าเราไม่ได้ทำใช่ไหมครับ อ๋อ
ตรงนี้เราอยากบอกอะไรกับครอบครัวผู้สูญเสียบ้างอะครับ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
เราเครียดไหมเครียดไหม
ขออนุญาตครับ
ส่วนตัวเครียดไหมครับตอนนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ขอโทษครอบครัวไหม ส่วนตัวเครียดไหมตอนนี้
ขั้นตอนต่อไปก็ ทางพนักงานตำรวจก็จะต้องนำตัวผู้ต้องหาไป ทัณฑสถานหญิงจังหวัดเชียงใหม่
อืม เบื้องต้นยังปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
เบื้องต้นก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา แล้วก็ ต้องผู้ต้องหาก็ต้องกลับไปดู
ครับ
เอกสาร ที่เกี่ยวข้องกับ กับเรื่องเรื่องเรื่องฉ้อโกงเนี่ย
ครับ
เมื่อกี้น้องเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำแต่ครอบครัวอีกฝั่งหนึ่งเป็นคนทำนี่คือยังไงครับ
อันนี้ผมไม่ทราบข้อเท็จจริง ยังไม่ทราบข้อเท็จจริง
แต่เบื้องต้นน้องเขาก็บอกว่าอย่างนั้น
อ่าตามก็ตามเมื่อกี้ก็บอกไงก็ก็ก็อย่างนั้นผมไม่ทราบข้อเท็จจริงตรงนี้
อืม อืม
ทนายครับก่อนหน้านี้มีการปรึกษาหารือกันว่าจะเตรียมเงินเพื่อจะ
ยื่นประกัน
ยื่นประกันตอนนี้คือแต่ก่อนโดนตำรวจยึดไว้หมดเลยนี่
ตอนตอนนี้ตำรวจยึดไว้หมดเลยครับตอนนี้เดี๋ยวกำลัง
อืม
อืม
ทำเรื่องขอคืนที่ตำรวจก่อนว่าแล้วดูขั้นตอนของตำรวจว่าตำรวจจะ
อืม
อืม
อนุญาตหรือเปล่า
คิดว่ามันเหมาะสมไม่เหมาะสมยังไงไหมครับแม่เขาบอกว่าเออเหมือนถูกกลั่นแกล้งอันนี้ทนายมองว่ายังไงบ้างครับ
อืม
ก็ไอ้ความผมก็ไม่มีความเห็นเรื่องพวกนี้หรอกเรื่องความเห็นไอ้
อืม
อืม
ต่าง